เราก็จะบังคับ ตัวกล่อง Android ได้นะครับผมเพื่อไว้เล่นเกมนะครับ เดี๋ยวลองเกม Famicom สักเกมสองเกมเนาะ เดี๋ยวลองดู Kunio Dodgeball นะ โอ้ยจะรับโดนเต็มเต็ม ทำไมปลาไม่ติดเนี่ย ปลาลูกไฟนี่ไงโดนเลยสองคนโอ้โห double kill เดี๋ยวครับลองดูครับกระโดด กระโดด ป้านี่พัวสาม กระโดดโอ้โหจะกระโดดละบล็อกโดน เดี๋ยวปิดฉากหน่อยติดฉาก ทำไมตายติดนั่นแหละเรียบร้อยโอ้โหปิวปิวหกประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวลองเครื่องซุปเปอร์สักเกมสองเกมนะครับผม เอ่อซุปเปอร์มาริโอแล้วกัน เสียงที่คุ้นเคย มาเตาอือหือเรียบร้อย โอเค อ่ามียอสซี่ด้วย พ่นไฟนี่ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว พี เอส หนึ่ง บ้างนะครับผม พี เอส หนึ่ง เอาเกม เกม Resident Evil แล้วกันเอา Easy นะครับเผอิญเล่นไม่เก่ง <laughs> ข้อดีของ พี เอส หนึ่ง เนี่ยมันจะมีสูตรโกงให้ด้วยนะเนี่ยเราก็มาติ๊กเนี่ยอันเนี้ยพลังไม่ลด อะไรอย่างเงี้ยครับลองดู หรือว่าเราจะเซฟเกมก็ได้โหลดเกมก็ได้นะครับเซฟก็เซฟไป ประมาณนี้ครับ ยิงมันปังนี่ นี่เนี่ย หลบผิวหลบผิวผิวหลบ ลูกหลบดิจิตอลโอ้โหซอมบี้เยอะจัง นี่ไง โอ้ยไม่ไหวหนีก่อน เอ้ย เอ้ย เยอะจัง โอ้ย โดนกัด แต่ฉีดวัคซีนแล้วไม่เป็นไร โหเยอะครับไม่ไหวหนีก่อน ซอมบี้เพียบ นี่เนี่ยเต็มดอกเอากระสุนหมดไปก่อนละโกยเถอะโยม หนีก่อนครับหนีก่อน เข้าบ้านก่อนครับ หนีเข้าร้านก่อนร้านร้านปืน เคสุดท้าย พี เอส พี เนาะ พี เอส พี เดี๋ยวเล่น พี เอส นะครับ เอา แมนยูเจอ ลิเวอร์พูลแล้วกันครับคู่รักคู่แค้นเลย โอเคครับวันนี้โอ้คู่สุดหน้าลูนี่ฟานเบอร์ซี่ครับคู่ตำนานเลย นานี้ วาเลนเซีย เคเวอรี่ ทอมเคเวอรี่ อือหือ เปิดมาสวย สโค แทงมา วานเมอร์ซี่ อือหือ วานเมอร์ซี่จะแตะ ได้อยู่ วานเมอร์ซี่ ซัดเลยครับลูกนี้แล้วเรียบหายครับ ลูกขุกคลิกครับลูกนี้ อือหือ แล้วลูกมันมาหาฟานเพอร์ซี่แล้วซัดหายเลย นำเร็วครับวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อ้าว แล้วโดนล็อกลูกนี้ ลิเกีย เอ้า แล้วหายเหมือนกัน โอ้ย ซัวเรส ง่ายๆเลย เอาโดนหลอกง่ายมาก โอ้โห โคตรคมอ่ะ ประมาณนี้ครับ ทีนี้ตัวเกมเนี่ยมันมีเกมอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวจะมีคลิปที่อธิบายแยกไปนะครับ ก็เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆหลักๆก่อนก็คือ เกมอันนี้จะเป็นเกม Famicom กับเครื่องซูเปอร์เนาะ ไอ้สองแอปเนี้ยรวมกันก็ประมาณ สองพัน เกม ก็คือครบทุกเกมของ Famicom กับเครื่องซูเปอร์นะครับ ส่วนแอปนี้จะไว้เล่นเกม พี เอส พี เอส หนึ่ง นะครับผม ซึ่งเกม พี เอส หนึ่ง เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ ร้อย เกมฮิตๆนะครับ คัดมาให้แล้วนะครับ ก็เมมมันเหลือนิดหน่อยก็เลยมาลง PSP ให้ เพราะ PSP ก็จะมีเกมบอล พี เอส นะครับ แล้วก็มีอีก หกเจ็ด เกมนะครับ อยู่ในนี้ ซึ่ง ไอ้ทั้งหมดเนี้ยก็จะครบ หกสิบสี่ กิกพอดีนะครับผม